Honda Civic Hatchback คันนี้นะครับก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลดฝุ่นไปได้มากถึง 90% แล้วเรามาติดในห้องฟิล์มนะครับ อีกนะครับเพื่อทำให้ฝุ่นน้อยที่สุดเพื่อจะไม่รบกวนการติดตั้งของช่างนั่นเองถ้าฝุ่นเข้าไปในตัวฟิล์มจะเป็นยังไงคือถ้าฝุ่นเข้าไปในตัวฟิล์มนะครับฟิล์มอาจจะเสื่อมคุณภาพได้ง่ายนะครับหรืออายุการใช้งานนะครับน้อยลงนั่นเองรวมไปถึงประสิทธิภาพของฟิล์มด้วยนะครับแล้วก็บางทีเราเห็นก็รำคาญใจมากๆนะครับเรื่อง เม็ดฝุ่นเล็กๆนะครับอันนี้เราก็ลดให้ได้มากที่สุดบวกกับช่างชำนาญการนะครับในการทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็ติดตั้งอันนี้หลายๆคนชอบถามมากๆครับเวลามาที่ร้านว่าทำไมติดฟิล์มข้างนอกหรออันนี้คือการไดนะครับเพื่อทำให้ฟิล์มเข้ารูปมากที่สุดแล้วเราไปติดข้างใน ส่วนกระจกเดิมนะครับของลูกค้าเป็นแบบนี้เราลอกฟิล์มออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับลูกค้ามีปัญหาเรื่องที่ว่านะครับ กันความร้อนโอเคแหละแต่ว่าเราติดเข้มเกินไปก็มองออกไม่สบายตาก็เลยนำมาติดเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic เพื่อมองออกสบายตา บวกกับ Top Line หรือเป็นตัวท็อปของ 3M 3M Crystalline บานหน้านั่นเองนะครับ2ตัวนี้นะครับดีแบบไม่ต้องเดา เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าถ้าติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Honda Civic Hatchback คันนี้นะครับรุ่น RS ติดเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic และ 3M Crystalline นะครับ บานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้คือ 3M Crystalline เน้นมองออกใสเคลียร์กันความร้อนดีนะครับ ตัวนี้ C40 เทียบเท่ากับ 60% จะสังเกตได้ว่าเรามองข้างในเห็นได้ยากมากๆ C40 ตัวนี้เป็นตัวที่ท็อปที่สุดและดีที่สุดของฟิล์ม 3M เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ใสมองออกสบายตา 3M Crystalline จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆส่วนบานข้างที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับก็คือ 3M Ultra Clear Ceramic หรือ 3M Ceramic นั่นเอง CMIR 20 15 นะครับเทียบเข้า 60% เช่นกันจะสังเกตได้ว่าให้ความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งเลยนะครับ ที่ลูกค้าติดแบบนี้เป็นเพราะว่านะครับ เขาอยากได้ฟิล์มใสกันความร้อนดีมองออกสบายตานะครับ เพราะก่อนหน้านี้ติดฟิล์ม 60 และ 80% เป็นของเซรามิกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มองออกในตอนกลางคืนได้ลำบากมากๆ แต่ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ จะสังเกตได้ว่าแม้จะเป็น 60% ก็ดำสวยอยู่ดีนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่โดนแดดน้อยกว่า จะสังเกตได้ว่าในตอนกลางคืนนะครับ เขาจะมีการปรับแสง เวลาเราอยู่บนท้องถนนนะครับ ฝั่งที่โดนแสงเนี่ย ก็จะเข้มนะครับ ส่วนฝั่งที่ไม่โดนแสงก็จะใสนั่นเองนะครับ ส่วน 3M Crystalline เป็นแบบนี้เลย 60% จะสังเกตได้ว่ามองออกใสสบายตามากๆครับ แล้วก็ 3M Ultra Clear Ceramic นะครับ CMIR 15 หรือ 60% เช่นกันนะครับ ก็มองออกสบายตาแบบนี้เลย ผมมองว่าถ้าใครอยากได้ฟิล์มที่ใสกันความร้อนดีนะครับ หรือมองออกสบายตาแบบนี้ เลือก 3M เถอะครับ จะได้มั่นใจไม่ต้องเดานะครับ ว่าดีหรือไม่ดีแบบนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูไปดูข้างนอกกันครับนะครับ นะครับ จะสังเกตได้ว่าสีเนี่ยมันธรรมชาติมากๆครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยเห็นตัวของสัญลักษณ์เดี๋ยวผมจะพยายามให้เห็น เนี่ยครับสัญลักษณ์มันจะเป็นจุดๆแบบนี้ ไม่แน่ใจว่ามันโฟกัสได้ไหม คือ 3M Ultra Clear Ceramic นะครับเขาจะเป็นตัวทึบเลยแต่ 3M ตัวของ Crystalline นะครับจะเป็นจุดๆแต่ไซส์เท่าๆกันเลยนะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ สิ่งที่อยากให้เลือกฟิล์มแล้วเราดูกันก่อนคือเรา เข้ามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับเราค่อยตัดสินใจกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ